สวัสดีครับ
ดูนี่เปิดหน้าเปิดตาเปิดหน้าเปิดตาดิเนี่ยจริงเปิดหน้าเปิดตาดิอ่าอ่า อ่ะลงดิ
พี่ไม่เช็คเลย
หึ
ไม่เช็ค
ก็ลงมาก็เชื่อไปเรื่อยๆไง
เอาไปเลย
เบ็ดจะมาเลยเอาไหมเบ็ดจะมาทำไม
เอากล่องเล็กก่อนมีไม่กี่กล่อง
สนิมเทาสามเล็ก
มันใกล้ไป เนาะ โอ้เด็ดคนหล่อไปอยู่ข้างในนี่ตายเลยนั่นมองไม่เห็นเลยนั่น ฮะ เออโทรหาเขาดีกว่านะว่า
ห้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง
ฮะ
เก้าพันสอง ว่าไง
โทรหาบอกว่ารถเล็กเอง เอ้ยเขาบอกว่ายังไงก็ตามงั้นแหละ
สอง
อย่างนี้ปวดเอวตายเนี่ย ปวดเอว กลมๆเงยๆปวดเอว ใช่ เอ้ยแล้วทำไมไม่เอาคันใหญ่มา
มันไม่เต็ม
หึ
ไม่เต็มลำอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรหล่นนะ
เหล็ก
เฮ้ยอย่าก้มมากดิเขาเห็นหัวล้าน เดี๋ยวเขาเห็นหัวล้านแล้วเนี่ย
คนมันล้านไม่ทำไง
เอ๊ะใครบอกว่าพี่ออกรถใหม่วะ
ฮะ
ใครบอกว่าออกรถใหม่
มีคนบอกผมมา
ออกรถอะไรวะอาจารย์ที่ไหนมาออกรถ
จะไปรู้เหรอ เขาออกรถอะไรอ่ะ
ไม่แน่จริงนี่ผมมาพูดเนาะ
สนิมเท่าไหร่เบิร์ด
สองสี่ หกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
เช็คด้วยดิ อ่ะ
โอ้ย
เช็คเองเลย
เช็คเองเลย อ่าเอามาก็ต้องเช็คเลย
สิบสี่สิบถูก
ถูกไหม
ดูเนี่ย
เก้าพันสองห้าพันหนึ่ง เท่าสาม แล้วก็เล็กอะไรพันเล็กพันนี่เหรอ เล็กพันหนึ่งเหรอ
อะไรเลขพัน
กล่องเล็กนี่ไงกล่องเล็ก
โอ้กับหัว หมดรถนี่เลยเหรอ
ใช่
อะไรเม็กโซก็มา
ใช่
เป็นอะไรวะเม็กโซ
ทาเหล็ก
นี่ไอ้สีเบอร์นี้มีด้วยเหรอวะ
ฮะ สีทางการมั้ง
เบอร์อะไรอ่ะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อ่ะแล้วมีป่ะ
เจ็ดพันแกลลอน
เพิ่งเห็นนะเนี่ย อ๋อที่เขาโทรไปเร่งสงสัยเขาเร่งกับเบอร์เนี้ยมั้ง
ไม่เร็ว
เป็นยังไงเจ็ดพัน
เนี่ย
ใช่ไหมเขาเร่งกับเบอร์นี้เหรอ
ทาฟ้าเจ็ด
ห้าห้าลัง
ใช่
เออ
ทาฟ้าเจ็ดฟัน
เออได้ทับบนเลยแม่เนี่ย เดี๋ยวเผื่อเขาเอาก็ได้หยิบ
เอาขึ้นข้างบนไปเลยเอาขึ้นข้างบนไปเลย
เขาได้หยิบง่าย
เมื่อกี้ก็โทรมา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 ตามอยู่
อันนั้นลงมาบนเลย
ที่เราไม่ใช่ในห้องเลย มันมีอยู่คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเห็นปะตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่เคยเดินไปเลย
อยู่ข้างหน้าในประตูเลย
ไม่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 ใช่ตัวขาวอยู่ฝั่งนู้นนะอันนี้อยู่ฝั่งนี้
ไอ้ห้องไอ้ห้องที่เราเขียนสีเขาไปเก็บอ่ะ
ที่หน้าเหมือนฝรั่งฝรั่ง
ไอตัวเล็กขาวๆฝั่งนู้นชื่อแมว ฝั่งนู้นนะ ไอที่ที่คุยเนี่ยอยู่ฝั่งนี้
ใช่ไอ้ที่อยู่อยู่อยู่ตรงปากประตูอ่ะ
แต่ไม่รู้เขานั่งอยู่ตรงไหน
มันมีคนนั่งมันมีอยู่นั่งปากประตูเวลาเข้าอ่ะ
เมื่อกี้เขาเห็นแล้วเขาบอกเขาดูกล้องแล้วเห็นแล้วว่ากำลังลงมาแล้วว่ะ
มีกล้องไหมอ๋อ
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้นะเขาไม่เห็นหมด
นี่ไง
ก็นั่นไงตัวหนึ่ง
เลยนะ
โอ้
ก็นี่ไงตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่ง
เขาเห็นหมดเลย แล้วตัวเดินปั่นปั่นไปไม่เห็นเลย
โอ้ยพี่ทำเงี้ยนี่ล้วงอยู่กลัวเลยเห็นเห็นไปดิเอาไปไม่ได้อะ เอาดิมาตัดเอา
เอามาทางบ้างดี
เอาอะไรมาทา ก็นั่นไงก็บอกว่าบ้านหางจระเข้
ไม่เชื่อหรอก ใครยังว่านหางขาด
อ่ะเดี๋ยวที่มันทายไหน
เดี๋ยวไอ้เบ็ดก็
ยังไง นั่นไงทำทำไปให้ขวดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวก็หน้าบ้านไอ้เบ็ดมีเต็มเลยเดี๋ยวหมด
นั่นนะ
ไม่เหลือ
ทำไว้ขวดหนึ่งอ่ะไปเอาดิ
ทาแล้วจะคันเมา
ฮะเอาไม่ล้างออกมันก็คันดิ ทุกยี่ห้อมันต้องล้างออกทั้งนั้นแหละ แล้วก็
มาเอามาครึ่ง
ขี้กากินเนี่ย
มาครึ่ง
พี่กาเองเลย พี่กาเท่าไหร่หลังคันก็เลย
ไอตัวเลื่อนเอาไว้ เอาแล้ว
ต้องใส่สาม
โอ้ยดูลิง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 อะไรนะ ลิงอะไรนะที่เขาไปดูกันอะ
อ่ะ
ลิงอะไรนะที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
ไอ้พญาวานอนนะ
เออนี่ไงเนี่ย เนี่ย เนี่ย พยายามมานอนเนี่ย
ชัดเจน
<laughs> นี่ เนี่ยใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ใช่ไหม
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
ผัวหมอนะครับ เนี่ย
แน่นอนจริง
เฮ้ยอย่างนี้ทำไมมันชัดวะ
ชัดไหน
เนี่ย
ไม่ใช่หรอกมืดตึ๊ดตื้อ
นี่
มันปรับของมันเองกล้องอ่ะ
ชัดเนาะ
น่ะมันจะปรับไหม
นี่
ปรับไหม
มันปรับแสงไงปรับแสงอัตโนมัติไง
ข้างในเห็นหมดเลยซูเปอร์เซฟอะเจ๋วเต็มเจ๋วเลยอ่ะ
ปรับแสงอัตโนมัติไง
นี่ครับยังไม่มีเมียนะครับเนี่ย
มีโอ้ยมีแล้ว
ใหญ่ด้วยครับ
เมียใหญ่
แต่นี้มีเมียครับไม่ใหญ่ครับ ฮะเป็ด
ครับ
ใช่ไหม
อะไรพี่
ฮะ ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใหญ่ใช่ไหม โอ้ยมันจะมาเอาอะไรของมันวะ
เป็ดหกสิบแกลลอนนี่กี่กล่อง
สี่สี่สิบ
สิบห้า
สิบสี่สี่สิบ
สิบห้า
อืมสิบห้ากล่อง
เก้าพันหมดเลย พันนอก
อะไรพี่
โอ้
ว่าไงจ๊ะ มาแล้วพี่
ต้องให้ผมได้ขี่รถลงไป
ขี่รถยัง
เอาต้องว่าให้ผมให้ผมได้ขี่รถเครื่องลงไป
เก่าสิเก่า ปล่อยว่าอะไรขึ้นมาให้รถตู้ไปจอดอยู่อู
ก็ขี่รถยังมา
ตุ๊กตุ๊ก
แต่ผมได้ขี่ตุ๊กๆลงไป
ผมตุ๊กเลย
สุภาลัยซิตี้รีสอร์ท เนี่ยเห็นไหมชัดเจ๋ว
กดไลค์กดแชร์ครับ
เห็นไหมชัดเจ๋วเลยไหม
อ่า
ลิงนะลิงลิงอุรังอุตังครับ พญาวานอน ของซูเปอร์เซฟ ใช่ไหม
เหนื่อยจัง ยากอะไรรถตุ๊กตุ๊กมี
ใครใครจะขับไปอ่ะ เอามาหมดแล้วโอ้เลยมีกี่ลังเอง
มันจะร่วงไหม
ลูกก็ทิ้งไป
ไม่วางที่ตีเองได้เชื่อนี้เดี๋ยว
ฮะ
ได้นะ
เอาไว้ให้วางถังนา เนี่ยสองถังสี่ห้าถังหกถัง
เข้าในเลยใช่ไหม
เป็ด ลาคลิปนี้หน่อย
ฮะ
ลาคลิปนี้หน่อย ปิดละเออจะจะปิดละ
ลาเลยนะ
บอกลาหน่อย
พูดว่าอะไร
เจอกันคลิปหน้าไง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจและกดติดตามนะครับ